นะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับ Ultimate Custom Night หรือว่า FNAF เจ็ด กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เรียกได้ว่าห่างหายไปอย่างยาวนานมากๆนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ แต่ว่าในตอนนี้เรากลับมาทำแล้วล่ะครับ แล้วก็หวังว่าน่าจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างให้ต้องทำเยอะแยะมากมายเลย ทั้ง challenge ที่ไม่รู้ว่าจะไปจบตอนไหน แล้วก็ที่สำคัญผมอยากจะผ่าน ห้าสิบ ยี่สิบ ให้ได้ ดังนั้นผมอาจจะต้องฝึกฝีมือ ฝึกปรือให้ชำนาญซะก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยจนถึงจุดนั้น แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปครับ คือผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากแล้ว ฉะนั้นผมขอทำการ warm up ฝีมือสักเล็กน้อยละกัน โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวหุ่น Animatronic จำพวก Funtime นะครับ หรือว่าหุ่น Animatronic ที่อยู่ในภาค ห้า นั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นผมได้เอาตัว Old Man Consequences จากตัวเกม FNAF World มาด้วยละกันนะครับ เพื่อจะได้รวบยอดให้มันครบถ้วนกันไปเลยเนาะ ไม่งั้นเล่นแค่ FNAF World อย่างเดียวเนี่ยมันก็ดูแปลกๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันดีกว่าว่า แต่ละตัวนั้นมันสามารถทำอะไรแล้วก็ต้องแก้ด้วยยังไงนะ โดยสำหรับ Old Man Consequences เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำการกด C เพื่อทำการตกปลาในมินิเกมของเขานะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้มอนิเตอร์ได้ชั่วคราวนะ ประมาณนั้น ก็คือเมื่อเราทำการเล่นอยู่เนี่ยมันจะมีหน้าจอโผล่ขึ้นมาให้เราทำการตกปลานะครับ เราก็ต้องตกให้มันถูกต้องให้มันถูกจุดนะ เออ ไม่งั้นก็อาจจะซวยไปอะไรประมาณนั้น ตัวต่อมาคือ Circus Baby ครับ อันนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับ Nightmare Bonnie กับ Nightmare อ่า Mangle เนาะ ก็คือให้เราทำการซื้อตุ๊กตาของเธอนะครับ ที่ Prize Counter ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราซื้อแล้วก็ถือว่าจบกัน ก็คือเราไม่ต้องยุ่งกับเธออีกแล้วอะไรประมาณนั้น ตัวต่อมาคือ Ballora เธอจะมีความคล้ายคลึงกับ Custom Night ในภาค ห้า นะครับ ก็คือเธอจะโผล่มาทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะมาในทิศทางไหน แล้วก็ช่วงเวลาไหนนะครับ ถ้าเราได้ยินเสียงดังก็ทำการปิดประตูซะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ต่อมาคือ Funtime Foxy ครับ อันนี้น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ามันได้เขียนว่าให้ทำการเช็คที่ม่านของเธอนะครับ หรือว่าม่านของเขาก็ได้เนาะ ในตอนที่โชว์เนี่ยกำลังจะเริ่ม แล้วก็ให้เราทำการดูเวลาในกล้องให้ชัดเจนมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำการพลาดเมื่อไหร่เนี่ย ถือว่าเราเจ๊งเลยนะครับ เกมจบเลยทันที เพราะว่ามันจะมาทำการ jump scare ใส่เราทันทีนั่นเอง แต่ว่าในตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้ห้องนั้นน่ะมันอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวต้องไปว่ากันอีกทีนึง แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ Ennard หรือว่า Ennard ก็ได้เนาะ อันนี้มันบอกว่าตัวละครนี้เห็นจากเรดาร์ได้ยากมากๆ แต่ว่ามันจะมาด้านหน้าเสมอนะครับ เมื่อไหร่ที่เราได้ยินเสียงกึ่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 งให้เราทำการปิดประตูใส่ทันทีนะครับ ซึ่งก็เอาจริงๆแล้วสำหรับภาค ห้า นี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ก็อาจจะมีการโดน jump scare อยู่บ้าง ดังนั้นออยู่กับผมด้วยละกันนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็เพื่อให้เป็นการแบบว่าเล่นเป็นภาคนี้เท่านั้นเนี่ยผมจะใช้ ดี ดี Repel นะครับ เออ เพื่อหลีกเลี่ยงให้ตัวอื่นไม่ได้มาด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ Go เอาละครับมา อย่าโดน jump scare ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เราต้องทำการเก็บ อู้นี่ไง โอเค เมื่อกี้ม่านใช่ไหม นี่ นี่หรือเปล่าฮะ โอ้โห โหยากนะเนี่ย มาแล้วครับ หุยมาเร็วมากแฮะ อันนี้ต้องใช้เงิน สิบห้า บาทนะครับ
But he could not choose.
โอเค มี สิบสอง แล้วครับ ตอนนี้ หุย อะไรอะ แล้วเวลานี่คือยังไงฮะ โอ้ย
It's time to take your final bow!
ไม่นะ ดีดีรีเปลใช้ไปแล้ว โอเค พลาดเลยฮะ เดี๋ยว ผมไม่เห็นว่าห้องของ อ่า ตัวฟันไทม์ฟ็อกซี่เนี่ยอยู่ไหนวะ นี่เหรอ อ๋อ ตีสามครับ โอเค เราต้องมาที่ห้องตอนตีสามนะครับ โอเค ได้ได้ได้เลย สิบห้า สิบหกอันแล้ว ผมซื้อได้เลยไหมเนี่ย ซื้อเลยแล้วกันนะฮะ หุย โอเค ตอนตีสาม ซึ่งตีสามเนี่ยมันคือกี่นาทีล่ะ What the hell โอเค ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าตีสามมันคือกี่นาทีนะ อาจจะผิดพลาดได้นะครับ นี่ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย
He promised them to never leave them.
เออ เหมือนไม่มี ไม่มีอันนั้นเนาะ ไม่มี Funtime Freddy นะครับ อุ๊ย มาแล้ว เบบี้ แต่เราซื้อไปแล้วนี่ใช่ไหม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ผมจะดูค้างไว้เลยนะฮะ โอเค เพราะว่าผมไม่รู้ว่าตีสามคือตอนไหนนะครับ
He pieced the remains together.
โอเค ตีสามคือสองนาทีหรือเปล่า ผมไม่ชัวร์นะครับ What?
A performance was demanded of me, and now I have delivered. Encore!
เออผมงงว่ะ เนี่ยมันก็ไม่โผล่นะ อ๋อ มันอยู่ข้างนี้ เออ อย่างใดนั่น โอเค ตีหนึ่งครับ ตีหนึ่งผมไม่รู้ด้วยว่าตีหนึ่งคือตอนไหนนะฮะ ผมก็กดค้างเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ เหมือนเดิมเลยนะครับ รอให้ตีหนึ่งผ่านไปก่อนนะ โอเค ถ้าตีหนึ่งผ่านไปแล้วผมก็จะปิดนะครับ ตีหนึ่งยัง โอเค ตีสี่ครับ อ่า ทีนี้ผมต้องหา มันอยู่ห้องหก โอเค ผมต้องจำให้ได้ว่ามันอยู่ห้องหกนะฮะ ซื้อเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาละ แค่แค่รอตีสี่ใช่ไหมนะครับ โอเค เมื่อกี้กำลังแบบว่า อ่า กำลังมึนๆนะฮะ ตีสี่ ตีสี่คือกี่โมงก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเลยประมาณสองนาทีครึ่งอ่ะ เออ ผมว่าผมน่าจะต้องไปดูละนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการโดน จัมป์สแกร์ โอเค ตีสี่นะครับ ผมซื้อไปแล้วไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ ก็คือ อ่า ตัวของ Circus Baby น่าจะมาดูเฉยๆนะครับ โอเค ฮอน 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 สักสองนาทีครึ่งเนาะ โอเค ไอ้นี่ก็จะมาบ่อยจังวะ ไอ้ตกปลาเนี่ยนะฮะ แม่คือผมเป็น Fisherman Friend แล้วเนี่ย เพื่อนนักคนตกปลา โอเค ตีสี่ครับ ต้องรออีกสักหน่อย ตีสามนะ ผมกะจะรอสัก อ่า สองนาทีครึ่งแล้วกันนะฮะ แล้ว ผมน่าจะไปจัดการละ
But he could not.
ผมเข้าไปดูเลยแล้วกันนะตอน นี้
He promised them to never leave. But he could not choose.
ตีสี่ประมาณสามนาทีหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าตีห้ามันหกโมงมันคือสี่นาทีครึ่งใช่ไหมโอเค ตีสี่จริงด้วยครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งหกโมงนะฮะ โอเค อีกทีหนึ่งหกโมงก็คือสี่นาทีครึ่งต้องมาดูนะครับ เพื่อจบเกมนะ ถือว่าใช้
Now I will tell you a story.
เปอร์เซ็นต์ไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้จำนวนเขาเรียกอะไรจำนวนไฟนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะต้องจัดการกับทุกตัวยังไงนะ ผมนั่งคิดแล้วผมก็แบบ โอ้โห เกมมันต้องยากมากแน่เลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าอันนี้คืออุ่นเครื่องเฉยๆนะครับ เพื่อให้รู้ว่าผมต้องเล่นอะไรยังไงนะ ต้องกดปุ่มอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อความ make sure นะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการเข้าไปที่กล้องเลยแล้วกันนะครับ เพื่อ make sure นะครับว่าเราจะสามารถผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะไงมันก็คือ สี่ นาทีครึ่งนั่นแหละ ผมจำได้นะครับ ตีห้าประมาณ สาม นาที สี่สิบห้า แถวๆนี้นะผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็มาบ่อยจัดเลยโอเค น่าจะผ่านแบบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค สวยงามมาก ได้คะแนนไม่เยอะครับ อันนี้คือต้องย้ำว่าอันนี้คือขั้น สิบห้า นะ เออ คือทุกตัว สิบห้า หมด ฉะนั้นก็อยู่ในจุดที่พอรับมือได้อยู่นะครับ อืม โอเค ถือว่าจบอย่างรวดเร็วครับ <laughs> นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวในตอนนี้ผมคิดว่า challenge น่ะ น่าจะไปเล่นหลังอะไรทุกอย่างเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะทำการไลฟ์และเล่นยาวๆด้วยนะ ใครที่แบบว่าอยากจะดูผมเล่นเนี่ย ผมจะไลฟ์เฉพาะสมาชิกนะครับ ก็กดสมัครสมาชิกไว้แล้วเดี๋ยวประมาณทุกวันเสาร์นะครับ ประมาณบ่ายๆเนี่ยผมจะมาไลฟ์เล่นเกมนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ใครที่อยากจะดูเนี่ยก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้นะ ส่วนใครที่อยากจะดูเป็นคลิปก็รอดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยมาให้ดูกันแบบยาวๆอย่างแน่นอน แล้วก็สำหรับ part หน้านะครับ เราจะมาโฟกัสกันที่ตัวละครจาก Pizzeria Simulator ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเอาจริงน่าจะเยอะที่สุดในบรรดาทุกภาคแล้วมั้งใช่ไหมนะครับ อืม ซึ่งเนี่ยแหละอาอาจจะเป็นปัญหาของผมได้ เพราะว่าผมอ่ะก็ยังไม่ค่อยรู้แนวของเกมเท่าไหร่นะฮะ ว่าจะต้องจัดการอะไรยังไงนะ หลักๆคือ Rockstar Foxy เนี่ยน่าจะไม่ต้องกังวลอะไรมากนะ เออ เพราะว่ามันช่วยเรานะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโฆษณาเนาะ กด enter ก็น่าจะหาย อันนี้มากวนๆเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นดูกันนะ เออ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห สองพันเจ็ดร้อย แต้มนะครับ ทั้งหมด สิบแปด ตัวด้วยกันนะ เออ เอาสิวะ <laughs> นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ